ระหว่างรอเช้าอ่ะ สังสรรค์ครับ
อุ้ย เฮียพี่ ทำไมทำอย่างนี้
โอ้ยไฟไหม้โอ้ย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 
Do you think this is your time?
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนอวิลกชแนลนะครับผมวันนี้เราอยู่กับแก๊งเฟล นะครับผม นะขอให้แนะนำตัวตั้งแต่น้องฝั่งน้องต้นเลยนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวทุยนะครับ
วันนี้
<laughs> ผมนะครับมาจาก channel TCG นะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมนายเฟลเลอร์นะครับผม
นายเฟลเลอร์หัวแม่งน่าตบมากเลย
เฟลเลอร์
เฟลเลอร์
อันนี้ครูไถใช่ไหมเนี่ยเลยตัดผมอย่างนี้เนี่ย
เอาตามพี่ไอแล้วพี่
ฮะ ผมชื่อออยครับผมออยตัวปลอมครับ
เอาไอ้ตัว
อ๋อไอตัวผม
เอานั้นมันโอ้ย
โอเคครับ อันนั้นโอ้ยวันนี้ออยอ่ะ โอเคครับนั้นพี่โยครับ
เอาที่สบายใจ
อ่ะชื่อหยกครับ
ที่ยก
ชื่ออยากคบอยาก
ชื่ออยู่
แล้วจะไผ่ทำมวล
ทำไมชื่อง่ายจุง
แล้วจะ คนต่อไปครับ
เราจะไปทำมวล
ชื่อโยครับ
ยูคลิปนี้ห้ามมีคำหยาบเด้อเพื่อน
ครับผม
โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่โยก
ทำอะไรวะ
วันนี้เราจะมา PARTY ปาร์ตี้ รถคุรุมะนะครับผมซึ่งไอ้รถคันขวาสุดนี่อย่าไปสนใจมันนะครับ
ปาร์ตี้
รถค่ะ
เราต้องระเบิดมันใช่ไหม ต้องระเบิดมันใช่ไหม
ไม่มีตังค์จะเคลม
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าระเบิดนะอย่าระเบิด
อย่าระเบิดแต่รถผมโดนอุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห
แม่ไง
นั่นไง
โอ้โห
รถกูไปไหมเนี่ย
พี่หยกพี่
รถ
เฮ้ยรถพอ
เฮ้ยพี่หยกพี่หยกรถออกพี่หยกพี่หยกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ประเด็นคือไม่มี
เอารถพอก่อน
เฮ้ยรถ
ตังค์เคลมไง
เฮ้ยรถใครติดไฟเอาไปลงน้ำ
โอ้ย
<laughs> ไอ้เชี่ย
ชิบหาย รถกู
ต้นรถไปอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติด <laughs> ทำไมไม่ลองใช้ไดเกียร์เครื่องติดสตาร์ทเสียนะ
ไม่ระเบิดตัวเอง
ระเบิดตัวเอง เฮ้ยรถผมอยู่ไหน แป๊บนึงเคมแป๊บ
โอเคครับเดี๋ยวเรา
ขึ้นรถด้วย
ตัดคลิปตอนที่ไปจอดกันตรงถนนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาจอดรถรวมกันแล้วนะครับสิ่งที่เราปาร์ตี้ก็คืออะไรครับพี่โยก
ต้นขี้
อ่าบู๊กับตำรวจ
ใช่ครับพี่โยกไม่ตอบถูกเลยโอเคครับมาตอนนี้ผมติดดาวนะครับ
ตอบถูก ว่าแต่ว่า
เดี๋ยวไปนึง เดี๋ยว
เดี๋ยวฟังเสียงแต่
แป๊บนึงเชิญไปแล้วครับกดรับด้วยครับ
รับในโทรศัพท์นะ
รถติดสตาร์ทไม่เสียนะเออ
ต้นเมื่อกี้รถเป็นไรอ่ะ
ไหน รับตรงไหนอะ
<laughs> กดโทรศัพท์ขึ้นมา
รับตรงไหน
รับไม่ได้แล้วต้น
CO ล่างขวา
โทรศัพท์
คนหนึ่งเขารับกันหมดแล้ว
อ้าวกำไม่ทันแล้วอด
เอา
เฮ้ยต้องพูดว่าอะไรนะ How do you see it lady
โอ้ย
โอ้ไหนตำจวดอ่ะเฮ้ยนู่นตำจวดอยู่นู่น
ต้องที อุ้ยรถผม
มีใครติดดาวมั้งเนี่ย
ค่ายทหารปะ
ไปขาตาให้ก่อนไปขาตาให้ก่อน
ไปขายทหาร
แล้วจะไผ่ทั้งมวล
แล้วผมอ่ะ
แล้วจะไผ่ทั้งมวล
ไม่ต้องรับละช่างแม่งไปแบบสดๆ อุ้ยรถกูสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ขึ้นมาขี่หลังกันเลย
โอ้ยขี่หลังพี่ทำท่าอะไรกันเนี่ย
ขึ้นมาขังหลีเลย
แล้วจะไผ่ทั้งมวล
ขังหลี
ขังหลี
แล้วจะไปทำพี่รอด้วยดิ
เฮ้ยยิงรถพวกบอดด้วยบูบูบู
รถแรงเหรอรถแรงเหรอ
ขับรถได้ดีด้วยเว้ยคนดูบอกพี่ไอ้ขับรถไม่ดี unsub แป๊บ
โอ้ยเจ๊ ตาวดิดเลยทีเดียว
ติดดาว
ใครไม่ใส่ bulletproof มา บอกมาซะ
แล้วจะไผ่ทำมวล
ตี
ใครไม่ใส่ bulletproof มามั้ง เอา เฮียตำรวจมึงชนกูกูติดดาว
เงียบ <laughs> เงียบ
จริงๆจริงๆพี่
เงียบ ทำไมเงียบกัน
จริงๆพี่ไอ้เป็นคนขับรถดีครับแต่พี่ไม่ชอบกินรถดีเท่าไหร่ครับ
บัม
พี่ไอตอแหล
หือโอ้ยตำรวจ
ปวดตำรวจ
อุ้ยมันด่าผม
โอ้ยสีเฮ้ยสีรถแม่งซีดลงว่ะโอ้อะไรวะ
fuck you อ่ะ fuck you มันแปลว่าอะไรวะพี่ผมไม่รู้จัก
อย่าพูดสิ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยทำไมรถมันกระเด็นไกลยังวะกระดาษปะเนี่ย
อุ้ย รถหรือกระดาษ
กระดาษโอ้เห็นกระดาษปุ๊บต้องจ่ายตังค์กันด้วย
ทำไมอ่ะ
กระดาษชำระ
มุกอะไรมุกเมื่อวานไม่ใช่
มุกมาด่า มานมามุก
วันนั้นเว้ยผมฟังเพลงเว้ยหิวข้าวเลย
ทำไมวะ
เพลงคุกข้าว
คุกอันนั้นคุกเข่า
คุกเข่า
ภูเขา
เฮ้ยแม่ง
คุกข้าว
โอ้ยเหี้ย
นักร้องอะไรวะอยากดำ
อีกจำชื่อนักร้องไม่ได้แต่รู้ว่าร้องเพลงดำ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 อะไร
พีทพีทพีทปัมมี่ไว้ปัมมี่ เพราะปัมมี่ร้องเพลง
เออนั่นแหละ
จะดำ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 
เออนั่นแหละ
จะ
โอ้โหรถพี่โคตรหนักเลยว่ะตามไม่ทัน
ทำ เฮ้ยใครคันสีเขียววะ
โอ้ยประตูขาดประตาดอุ้ย
บอกเลยรถ
อุ้ย
อุ้ย frame rate ตกเลยเข้ามาในนี้
อุ้ย อุ้ย
มีทั้งวงมีทั้งหวอมีทั้งอะไรเต็มเลย
อุ้ย อุ้ย แม่งเอ้ยรถมึงขวางทางกูแล้วกูชนมึง
บิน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 
แล้วกูติดดาวด้วยเนี่ยอีชิบหาย
อีชิบหายด้วยนะ
ตำรวจพ่อมึงสอนขับรถ
ได้เข้าค่ายทหาร
เฮ้ยอย่าพูดหยาบอย่าพูดหยาบสิ
<laughs> ลืม
ลืมด้วย เราต้องเป็นคนพูดสุภาพเอาไอ้ตำรวจไอ้สัตว์
ก็สุภาพ
ไอ้แก๊ง biker ว่ะ biker biker
เฮ้ยไปแล้วจะเข้าไปข้างในแล้วจะเข้าไปข้างในแล้ว
เข้าค่ายทหารนายไปไหนวะ
เฮ้ยเข้าค่ายเว้ยเฮ้ยอย่าลืมนอน3 วัน 2 คืนนะ
โอเคโอเคเอ้ย
เราจะพุ่งเราจะพุ่ง
ค่ายลูกเสือ
อุ้ยทำไมผมไม่ขึ้นคนเดียว
เข้ามาแล้วเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่าชาร์จ
รถไม่แรง รถไม่แรง
ไอ้ใครอยู่คันเดียวผมอะ
รถไม่แรงกลับไปบู๊ไปไหม
โอ้ยิงฮอแม่งไม่ล่วงว่ะ
เฮ้ยเอา
โอ้โหนายขับแหละนาย
ไปพี่นาย
ขับรถเนี่ย
นายไม่ดีอะนาย
โอ้ยเชี่ยตำรวจ
ต้นมาเราจะขึ้นพร้อมกัน
ไป
โอ๊ย
ตามมาพี่ตามมา
ไปติด AI อะไรเนี่ย
รถติดสตาร์ทไม่เสียนะ
AI ไม่
มึงขี่รถกันดีๆไม่เป็นก็ว่าบอทเอ้ย
โอ้ยแม่งไม่ผ่านว่ะพี่ทำไงดีวะ
พอดเทสเลยเนี่ย
หัวร้อน
เอ้าแม่งพี่ ไอแม่งเข้าไปคนเดียวแล้ว
เฮ้ยพี่อยู่กับไอแล้ว
ไอโชว์โหด
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เก็บชาร์จก่อนเก็บชาร์จก่อน
ไง
เก็บชาร์จเก็บชาร์จ
เอารถสีเขียวมาแว้น
เอาทหาร
คือบอทมันแบบ
เฮ้ยพี่จกพี่จกพี่จก
เอา
คนขับรถนี่น่าจะหัวร้อนมากเลย
โอ้
เอ้ยผม
พี่หยก
ยบอท
ไปได้ว่ะเอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เออกว่าแล้วเข้าได้
ใครวะเฮ้ยพี่นายรอผมด้วยผมเข้าไม่ได้คนเดียว
เอาเดี๋ยวกลับไปรับก็ได้นะ
กลับมาดีกลับมาดี
อย่าเลยกว่าได้ขึ้นมาได้โคตรลำบาก
ขากลำโบด
ไอพี่เอาเครื่องบินขึ้นนะ
แล้วคือผมขึ้น
ไถ่ทั้งมวล
ไปไม่ได้คนเดียวคืออะไรอุ้ยขึ้นมาได้แล้ว โอ
ไอต้องเอาเจ็ตขึ้นด้วยน่ะ
้
โอ้โอ้โอ้รถถังโอ้โอ้ my goodness
ไป เอาเจ็ตไปเอาเจ็ตไปเอาเจ็ต
โอ้รถถัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมขับคุณละมะเออเออ
คูลามา
รู้มา กูละมากูละมา
<laughs>
เฮ้ยดูผมดูผมดูผมเฮ้ยทุกคนดูผมอ๋อ
มา ทำไมดูผมอะไรเอากระจกมาดิเอากระจกมา
ต้นต้น
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรของใครหลุดวะเนี่ย
จะเอาเจ็ต
ต้นมาเอาเจ็ตดีกว่าต้น
เฮ้ยนี่อยู่ข้างในกันยังเนี่ย
แปลเจ็ดแปลเจ็ด
อยู่กันหมดแล้วอยู่กันหมดแล้ว
มันหมดแล้ว
เฮ้ยใครอยู่ใครขึ้นเจ็ตวะ
อุ้ย ไหนลองขับ
อุ้ยต้น
อุ้ย ขับชนจิ
ได้เจ็ตแล้วได้เจ็ตแล้ว
ไปพี่ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ผมลงผมเดี๋ยว
รถพี่ควันขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้ไปขึ้นแม่ก็ขึ้นไม่
ผมจัดการให้
ปัง
ได้
ผมจัดการให้ผมจัดการให้
ไอพี่หยกพี่หยกพี่หยกรถควันขึ้นนะพี่หยกไปคันไอเปล่า
ไม่เป็นไรพี่จะเต็ดขึ้นละพี่จะเอาเต็ดขึ้นละ
ไปเอารถถังไหมไปเอารถถัง ใครทหาร ไปเร็วเร็วเร็วพี่ผมขึ้นด้วย
มา
มันขึ้นสองคนได้เหรอ
อะไรอ่ะ
มันขึ้นได้กี่คนนะเจ็ดอะ
คนเดียว
คนเดียวคนเดียว
ไอชิบหาย
บ๊ายบาย
โอ้โหพี่ กูตายแน่เลย
เอาตาย
โอ้โห
ไอยูตาย
พี่ไปแล้วเว้ยพี่ไปแล้ว
โอ้ยผมรอดผมรอดผมรอด
ไปแล้วจ้า
พี่หยกไอ้รถถังมันอยู่ไหนอะจะได้ไปได้
เฮ้ยไปด้วยดิ
เอ้ยมารับหน่อยไอ้
อยู่ไหน
ตัวล็อกแล้ว
ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถถังรถ ถัง
Help me help me help me
รถถังวู้
โอ้
ไอ้
Help me help me มาแล้ว
เอือตาย
เฮลมี
พี่นะ
โอ้ยเอาไปชนโอ้ย
อุ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรของใครระเบิดเยอะแยะ
หัวร้อนเลยเนี่ย hothead เอาเฮ้ยเอามัน
โอ้ยโอ้ย
เอาเกิดข้างในเหรอวะ
โอ้ยผมยังอยู่ผมยังอยู่
เออผมเกิดข้างในเนี่ยดาวมันด้วยที่ป่าแล้ว
ดาวมาเลยเว้ยโอ้ยโดนยิง
มาเข้ามาพี่นายพี่นายอยู่นี่นี่
ไหนไหนต้นโอ้โหคอฟาเฮล
มา
ป่า
call for help เรียกเพื่อช่วย
เห็นรถสีชมพูไหมเห็นรถสีชมพูไหมข้างหลังอะ
ไหนไหนไหนเฮ้ยเดี๋ยวมา
ได้แล้วข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยโดนยิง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 ตายแน่กูตายแน่ตายแน่กู
รับคนนี้ก่อนตรงนี้ มาเร็วเร็วขึ้นมา ขึ้นมาข้างหลัง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดีอ๋อ
เกิดข้างใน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 ป่ะเออเยี่ยม
รถกู
Jesus Christ
Jesus Christ
โอ้ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยดาวผมเกิดข้างนอกว่ะ
เอาเกิดข้างในแบบตอนตำรวจยิงเลยอะแบบยังไม่ทันเดินเลย
เมื่อกี้โดนรถถังยิงตายหมดเลยทั้งต้น
ผมเกิด
พี่ไม่โดนรถถังพี่โดนยิงร่วงเลย
พี่นายเกิดตรงไหนพี่นายเกิดตรงไหน
เกิดข้างในเกิดข้างใน
เฮ้ยรถถัง
ทำไมกูเกิดข้างนอกคนเดียว
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นรถถังไหมครับรถถัง ไอ้นายกำลังจะโดนยิงเรียบร้อย RIP
เอาคุณรู้มาผมไปแล้วอ่ะพี่เคมไม่ได้
โอ้ยโอ้ย รถถังแม่งเถื่อนจังวะ
ใครก็ได้พากูออกไปจากที่นี่
แม่งไม่ยอมพูด
เออ
ที
คุยอะไรกันเลย
ใครพาเราออกไปได้ไหม
ที่นี่มันนรก
ที่นี่มันสวรรค์
ตัวตาย
Jesus Christ
ตายกันหมดเลยเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับ
อ๋อ
เอ้าพี่ฆ่านายเหรอวะ
ก็พี่ผมจะขึ้นรถถังก็หน่อยไหมพี่
เมื่อกี้ใครมันระเบิดรถกู
ไป
ไอ้มีฮอไอ้มีฮอ
หอกระดิ้วดิมึงไปเลย
ฮอกระดิว
ใครยิงกูวะ
ไปกูจะไปเจ็ตเว้ยจะไปเจ็ตไปได้ปะวะอยากเจ็ตมั่งเลยเนี่ย
เตียงไม่พัง
นะเจ็ด
เจ็ตเครื่องบินเฮ้ยเจ็ตเว้ย
เฮ้ยพี่รอด้วยรอด้วย
เจ็ดเดิล
เฮ้ยไอ้นาย
ครับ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 
เจ็ตเครื่องบินยอชเจ็ตเครื่องบินยอช
ไปแล้ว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 
จอด
โอ้โหตายตายคาเครื่องบิน
เฮ้ยผมมาอยู่ผมมาอยู่ทำไมกูเกิดข้างนอกคนเดียวเนี่ยยังสงสัยไม่หาย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยมาแล้วอ้าว
เฮ้ยต้น พี่เกิดข้างนอกแล้ว
อยู่ไหน
โอ้เกิดข้างนอกโชคดี
ต้ นพี่เกิดข้างนอกแล้วต้นอยู่นอก
พี่ได้ อ้าว
คิดถึงมากๆ
หลบไปหนึ่งดอก
แล้วนี่ใครเนี่ยคนนึง เอาแล้วคือไม่รอกูด้วยนะชิบหาย
เรียบร้อย Jesus Christ มาแล้วพี่หลุดแล้วพี่หลุดแล้วพี่หลุดออกมาแล้ว
เดี๋ยว คือกูอยู่ข้างในคนเดียวไงตอนนี้
ออกมา
เอาออกไงอะ
เฮ้ยพี่ก็อยู่ข้างในเมื่อกี้เนี่ย
ระเบิดตายแล้ว
เมื่อกี้มีเมื่อกี้ดีอะ
จริงๆเมื่อกี้พี่อยู่บนเจ็ตไงแต่ว่า
ได้เจ็ดยังได้เจ็ดยังได้เจ็ดยัง
อุ้ย
แล้วก็ล่วงไง
หลบ missile ขั้นเทพ
กำลังออกไปอุ้ยเฮ้ยออกได้แล้วว่ะ ลอยออกมาด้วย
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยากดู first person แล้วหมุนตัวจากเจ็ตไหมครับนี่ครับ โอ้ โอ้โวโวเย
พี่สีดาวนี่คืออะไรวะ พี่นายเข้ามา
สีดาวคือสาวดีครับ
ไหนอยากโอ๊ย
โอ้ยพี่นาย พี่นาย
เอา โดนเอาโดนโดนโอ้ยโดนโดนโดนยิงโดนยิง
ไม่ขึ้นกับต้นแล้วงอน
โดน
เอาอะไรวะ
โอ้ยอ๋อยังตายอ่ะเย้
หยกฝากความ
คือ
คือแม่ง
คิดถึงด้วย
จอแม่งสั่นอ๋อ
คือคลิป ยังถ่ายไม่เสร็จไงพี่แล้วพี่จะไปอู่บนอ่ะแล้วพี่จะกลับวันไหนอ่ะ
ไอ้
อะไรครับพี่
ตอนนี้หยุดอยู่ป่ะ
โอ้โหทหารดักข้างหน้า
ต อนนี้หยุด ไม่พี่อัดอยู่
เอาจริงๆไอ้พอดคลิปอยู่ป่ะ
ไม่พอดพี่
ค่อยเอาไปตัดเอา
พี่กำลังจะด่าเหรอ
บิน
ใช่
อ่ะพี่ใช้คำด่าที่แบบออกคลิปได้อะ
น้อง น้องไม่มันฝ่า
ผมจัดการให้แล้ว
ฝ่าพระบาทพี่
เท้าพี่สัก
พี่ไปเร็ว
สักวัน
รอบนี่
ไปไปไป
นะไม่กวนฝ่าเท้าพี่สักวันนี่จะนอนหลับไหมเนี่ยฮะ
โอ้ต้น
ไม่กวนฝ่าเท้า
มีความสุขว่ะยี่
มีความสุขที่สุดในโลก
เฮ้ยไม่สำเนียงมันไม่ได้
เฮ้ย
มีความสุข
สำเนียง
มีความสุข
ของ WinRockeR มันคือ
มีความสุข
แบบมีความสุขที่สุดในโลกมันต้องบอกงี้มันต้องพูดอย่างนี้
เสียงแหบ
เสียงไม่แตกกันละนาวเลย
เออไอพี่ลืมว่ะ
มีความสุขที่สุดในโลกมันต้องบอกงี้นี่
เมื่อวานฮะเขาโชว์พี่โดนยึดพี่ยังไม่ได้ไปเอาคืนเลยอะ
อื้อหือตำรวจ
หาคุณโจอะไรพี่
ขวดตำลุน ขวดตำลุนครับอย่ามายุ่งกับผม
ขวดตำรวจคุณตำจรวด
บอก 90 ตั้งแต่แรก
โอ้ทำไมตำรวจแถวนี้มันเยอะจังวะ
เดี๋ยวอยู่นิ่งเดี๋ยวตายโหงเนาะ
เฮ้ยคุรุมะ โอ้
ไม่มันยิงโดนผม
โอ้ยตำรวจโคตรเยอะ
ผมว่ามันเริ่มแหลกแล้ว FPS แม่งเหลือ18เลยตรงนี้
นั่นเลย
ออกก่อนออกก่อน
โคตรแหลกเลย
FPS นี่พี่ของพี่300เนี่ยไม่มีความแหลกเลย
โอ้
เราเล่น FPS ของพี่ 50เนี่ยตอนเนี้ยไม่มีความแหลกเลย
คอมดี
เออออกมาข้าง
แต่
50
นอกค่อย40 50 หน่อย
ถ้า live stream อะ FPS 40 กว่าๆ30 กว่าๆ
GTA แม่งเป็นเกมกินสเปค
โอ้ยไปปวนเมืองเนี่ยตอนเนี้ยตอนจุดเนี้ยไม่มีอะไรจับพี่ได้นอกจากแมวอ่ะเพราะว่าพี่เป็นหนูไง
นะ
เพราะเห็นไหมพี่ไปคุยกับใครพวกเขาก็บอกหนูไอ้หนูไอ้ พี่เข้าใจผิด
ไหน
โอ้ยรถผมสไลด์
ตั้งแต่เกิดเฮ้ยนาย นี่พี่เข้าใจผิดตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมเนี่ยว่าพี่เป็นหนู
ครับผม เนี่ย
จ้า
ไปไหนเนี่ยต้องเรียกว่าเดี๋ยวหนูทำเองอ่ะ
จ้า
มาซะตุดเลย
ก็คุยกับพ่อแม่หนูนะ เฮ้ยเอ้า
นายรอบตา
อยู่ดีดาวหาย
สังเกตดูดีๆครับดูป้ายทะเบียนครับไอ้
ลบดาวให้ลบดาวให้
คงซี
เฮ้ย โหแหมขอบคุณ
หลบให้ผมบ้างดี
แต่ขอดาวอีก
โอ้ โหโคตรเสียดายตังค์กูเลย
รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยกระตุกกระตุก
ลบดาวแป๊บ
รู้สึกไงบ้างครับ
อุตส่าห์ลบดาวให้มันไปก่อดาวเพิ่มโคตรดีเลย
ดีใจใช่ไหม ดีใจที่เสียตังค์
โอ้ย 8,000 ไม่พออีกเอ้ย800นี่หว่า
ปีได้มา4,000ก็โอเคไม่ก็คุ้มอยู่
โอ้โห รถผมนี่
กุ๊บหมอกกุ๊บหมอกก่อม็อบ
คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมไปทำโบอัพสักตาดีกว่า
ไปทำตอนนี้เหรอ
ไม่มีตังค์ใช่ ใช่
เลสเตอร์ไม่จ้างลบดาวแล้วโอ้
เหิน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 
จะไป ไหนวะไปดู
โอ้ my god
ถึงยังเนี่ย
ขับรถได้ไหม
ขับรถได้ดีใช่ไหม
ถึง พี่นายถึงเป้าหมายยังพี่นายผมจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ถึงแล้วเนี่ย มานี่มานี่มานี่
โอเคเดี๋ยวเราไปขับรถดีๆกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวลบดาวเองก็ได้
เดี๋ยวโอ้โหแม่งตำรวจโคตรเยอะเลย นี่คือเรื่องจริง
เยอะเกิน
ล็อกดาวน์ทีได้มา4,000โคตรคุ้มเลยตัว
ผมหาเลอร์เตสก่อน
พี่นายผมรู้พี่รวย
เลเตอร์จะไผ่ทมวล
ใช่ใช่มาเดี๋ยวพี่ลบดาวให้
โอเคพี่
รวยมากเลยยาจกเนี่ยทำคลิปรีวิวรถกับพี่ไอ้เนี่ย
<laughs> หมดเยอะ
เอาเร็ว ไหนอ่ะ
เดี๋ยวลงไปหา
เดี๋ยวไปชนตำรวจอีกนะ
เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึงนะ
โอเค
ต้นมานี่ต้น
มีน้องๆบอกเอ้ย
อย่าบอกนะใช้บึ้ม
มีน้องๆบอกว่าพี่ไอซ์ครับพี่ไอซ์ครับขับรถดีๆหน่อยครับโอเคพี่กดลบดาวพี่ขับรถดีๆนะครับเดี๋ยวพี่จะได้ปิดคลิปไง
พี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ฮะเปล่าพี่ไม่ได้รับ stream พี่ทำคลิปเฉยๆ
อ๋อ
แต่ตอนนี้พี่ขับรถดีมากเลยนะพี่ขับไม่มีชนเลย
เวลาต้นมันรีมูฟไม่ได้
ลูมิฟ
ชิบหายแล้ว
เวลาที่ป่าละ
frame rate ตก
พี่ติดดาว
ต้นพี่มีวิธี
พี่ขับ เร็วเร็วเร็วเอา
เอาต้นไปตายเดี๋ยวมันก็หายเอง
เออว่ะ เออว่ะพี่จอดแล้วยอมตายเดี๋ยว
จอดเลยแม่ง ตัดพ้ออย่างงี้วะ
เฮ้ยเดี๋ยว
พลีชี
มันยึดรถผมไป เดี๋ยวมันยึดรถ
มีคนตายกันเป็นแบบแมทแบบเปรี้ยวเลยอะ
ไอ้รถผมไปไหน
โอ้ตาย
ก่อจราจรอยู่
นาย
มารับ
เอา
ครับผม
มันเอารถผมไปแล้วอ่ะ
เอารถมาก่อจราจร
ครับพี่ไอ
ทำไมมันตายกันโคตรเปรี้ยวเลยวะ
แบบ
ทำไมครับ
ตายกันมะนาวเลย
ตายกันละนาว
นั่นมันระดับ
ละนาว
เอาล่ะ
ละนาว
โอ้แบบตายเป็นเรื่องเครื่องดนตรีเลย
ทำไมอ่ะ
ระนาด
ระนาด
เออ
<laughs> พี่หยกรู้เว้ย
เอาคนนั้นน่ะ
ละแนว
ตำรวจครับกลัวผมไม่ตายเลยครับ
คนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ เอารถมาเออคนนั้นน่ะ <laughs> คนขอรถแต่คนนั้น
ฮะ
มามอบ
พี่นายมารับผมหน่อย มารับผมหน่อย
แข่งจริงก็ยิงกูดิไอ้สัตว์ ยิงดีโถเอือตาย
ไอ้โง่
พี่นายคลัช
เป็นต้นรับก่อน
<laughs>
รถผมบึมไปแล้วเอ้ยไม่ใช่อุ้ยดอกพี่เออ
เฮ้ยไอ้ชื่ออะไรนะ
มารับหน่อย
ยู
ผมอ่ะอ๋อ
อ๋อ
เสนอคำหนึ่งนี่บอกให้พูดคำหนึ่งอะไม่ยอมพูดเลย
พูดอะไร
พูดภาษา
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยพูดไว้คลิปหลังทีหลังบ๊ายบาย
ไอ้ฮัม เอาแค่คำเดียวคำว่าสวัสดีเนี่ยกูยังไม่เคยเรียนรู้ภาษาอินเดียเลยเอาแค่คำว่าสวัสดีเนี่ย
ทีหลังไอ้สัส
ถังลีอะไรเรา
เออสัตว์ไทยทั้งมวล
เอาแค่สวัสดีอ่ะเอาแค่สมองต่องเปี้ยอะไรก็ว่าไป
เฮ้ยผมรู้อยู่นะไอ ภาษาอินเดีย
ปุบเปรี้ยปุบเปรี้ย
อันนั้นภาษา
ใช่ไอ นามาสเตอะไรนะมา
เงียบเงียบ
ใช่ว่าเราถามอยู่
เจ้าของภาษาแม่งนั่งเงียบเลย
<laughs> ใช่ปะล่ะ
เฮ้ยไอสองคนนั้นไปไหนวะน่ะ
ผมเคยได้ยินไง
หนีตรวจลำอยู่พี่
นี่ตรวจล้ำน้ำตุดหลี
เอาเวรแล้วรถปิดไม่ได้ เออ
มโนมโนมโนเร็วๆ
บีบแต่ทำไมโห
พี่ทำไมพี่ต้องทำให้มันดาวเพิ่มเนี่ย
แต่เพราะใช่ไหมล่ะ แต่เพราะใช่ไหม
พี่พาผมไปหาตังค์หน่อยไป
แต่
ไปปล้นรถกัน
เฮ้ยนี่มันลง
เฮ้ยพี่
พี่
เฮ้ยขอ
ขาดตรงกลาง
ตรงนี้อีกนิดเออไหนๆก็มาอย่างนี้แล้วเฮ้ยคลิกขวาคลิกขวาดิวะ
เฮ้ย
แหกแหก
เออ
เอา
มันทำไม่ได้มันต้องเป็นอย่างเงี้ย
แล้วให้วิ่งเหรอ แล้วให้วิ่งเหรอ
เออเนี่ยสุดยอดเลยโคตรเหมือนอะ
แล้วให้วิ่งเหรอ
ไม่พี่
พี่ผมพาตำรวจสามดาวมาด้วย
นี่มัน ต้องมีตรงนี้มาด้วยเออ
ขอหนีตำรวจก่อนแล้วกัน
<laughs> รถแม่งโคตรสุดยอด พี่ไปเอา
โคตรซอดหยุด
รถลงน้ำไปพี่หยกไป
อุ้ยเชี่ย
เอา
อุ้ยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยโกไรเดอร์โกไรเดอร์โกไรเดอร์
เฮ้ยเกิดไฟฟ้าสถิตปะวะเมื่อกี้
<laughs> ไม่
แม่งไฟไหม้เลย
พี่ราดน้ำมัน
อ๋อ นึกว่าเกิดไฟฟ้าสถิตเงียบ
ชิบหายแม่ง นั่นน่ะนั่นน่ะโกไรเดอร์ไปไหนอะโอ้โกไรเดอร์
และ ดูรถผมดิ
ไฟขึ้นโอ้โหไปลุยอะไรมาเนี่ย
ดูกันชนดูกันชนข้างหน้าผม พี่ดูกันชนข้างหน้าผมดิ
รถต้นรถเป็นไรอะ
เครื่องทั้งเสียเครื่องทั้งพังเลยนี่
เออรถติดสตาร์ทไม่เสียน่ะ
โยก
รถไม่เสียสตาร์ทก็ไม่ติดน่ะ โอ้ย
เออเอาดู
คือ
เฮ้ยพี่ระวังระวัง
ไปแล้ว
โอ้ยไปสะกิดมันก็เอาเรื่องอีกนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ้ยไม่บาย
โอเค นะครับผมวันนี้ก็ต้องจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
โอเค
Subscribe ไลค์แชร์กับ WinRockeR Channel นะครับผมแล้วก็ช่องอะไรมีใครจะฝากช่องไหมครับ
ไม่ฝากครับ
ฝากครับ
ฝากครับแนะนำเลยครับ
นะครับช่องผมเป็นช่องแนวเกย์นะครับผมเข้ามาเป็นเกย์กันได้ทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเอามึงเอาเฮ้ยหนีเกหนีเก
เก๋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 อ่า
หนีเก
ผมรักทุกคน
โอเคเจอกันครับผมอย่าลืมเจ็บตาครับบาย